สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับช่อง Pim Style ก็คือ ช่องของเราเนี่ยก็คือรวมกันหมดเลย ปกติแล้วจะเป็นคนที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับธรรมะ เคยทำช่องที่เกี่ยวกับช่องกับธรรมะเกี่ยวกับเรื่องขันธ์ห้าอะไรพวกนี้ แต่ว่าก็คือทำได้พักหนึ่งก็คือหยุดไปแล้ว เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา และทีเนี้ยอยู่ๆก็ ไม่อยากทำแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยเลิกแล้วก็ปิดไป แต่ว่าตอนเนี้ยจู่ๆก็เกิดอยากทำขึ้นมาเดือนธันวาคมเนาะ เดือนพฤศจิกาธันวารู้สึกว่าตัวเองอะอยากทำช่อง YouTube ขึ้นมา แล้วก็ถามตัวเองว่าสนใจเรื่องอะไร เราสนใจหลายเรื่องมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องของการเก็บเงิน เรื่องของการบริหารเงิน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับธรรมะ เรื่องเกี่ยวกับธรรมะนี่ก็คือแบบพลาดไม่ได้เลย แต่ว่าเราจะทำทั้งสองเรื่องนี้อยู่ในช่องเดียวกัน แต่ว่าต้องรอดูนะคะ ถ้าเกิดว่าอยู่ที่บ้าน อันนี้ก็คือถ่ายอยู่ที่บ้าน ถ้าอยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงิน เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ไปวัดเพราะว่ามันเป็นโควิด แต่ถ้าไปวัดอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะพาไปสถานที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวจะพาไปชมที่สวยๆ เพราะว่าที่นั่นน่ะ เป็นวัดที่แบบว่า เป็นวัดที่เชิงปฏิบัติธรรม และก็สถานที่ท่องเที่ยวด้วย แต่ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่แบบว่าเชิงธุรกิจ 100% ถ้าเชิงธุรกิจ 100% ก็คือมีการซื้อขายของ แต่ที่นู่นไม่มีอะไรขาย นอกจากน้ำ บางทีแจกฟรีด้วยซ้ำน้ำอะ น้ำที่วัดอะก็คือเอามาให้ฟรี ส่วนไอ้คำที่ว่าบางทีขายเนี่ยก็คือ เราเนี่ยแหละไปขายเอง <laughs> บางทีเราก็ไปขายซื้อไปขายให้นักท่องเที่ยวเงี้ย เพราะว่าเราเป็นไกด์พานำเที่ยวเงี้ยค่ะ เพราะว่าที่นั่นอาจจะมีนักท่องเที่ยวตลอด แต่ช่วงนี้ก็คือเป็นโควิดเขาคือปิดไปเนาะ เขาคือปิดไม่ใช่ปิดเลย แต่ว่าปิดชั่วคราว เพราะว่าช่วงที่น้ำไหลเมื่อกี้อ่ะ ก็คือคนเยอะมาก คือเราต้องแบบว่า ไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไปต้อนรับก็ไม่ได้ เพราะว่ากลัวโควิด จะไปไล่เขามันก็แบบยังไงอยู่เงี้ย เพราะว่าเราอยู่ในวัดเนาะ มันจะไม่เหมือนทำตัวอยู่ข้างนอก ถ้าทำตัวอยู่ข้างนอกอ่ะ ยังไงก็ได้ แต่ถ้าอยู่ในวัดอ่ะ ถ้าไม่จำเป็นก็จะไม่พูดอะไรเงี้ย ถ้าอยู่ในวัดก็จะเป็นอีกเรื่องนึงนะคะ ถ้าเห็นคลิปอยู่ในวัดก็คือจะเป็นเรื่องของธรรมะ เดี๋ยวต้องไปดู ส่วนนั้นที่วัด แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการ เก็บเงินนะคะ เรื่องของการเก็บเงินเก็บทอง เอ๊ะ ทำไมวิดีโอมันเป็นแบบ เอ๊ะ มันเป็นยังไงนะ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่ที่เดิมนะคะ ก็คือบ้านหลังเดิมที่มันยังไม่เสร็จ ก็คือทำบ้านอยู่ มันยังไม่เสร็จ ซึ่งมันเป็นโอกาสดีมากๆ เป็นโอกาสดีที่เราอะยังไม่ได้ไปวัด ยังไม่ได้ไปทำบุญ ยังไม่ได้ไปทำความดี เร่งสร้างบารมี ช่วงนี้ก็คือเราต้องเก็บเงิน สร้างเงิน เก็บเงิน ช่วงนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดี ในข้อดีมีข้อเสีย ในข้อเสียก็มีข้อดีอยู่ด้วยนะคะ ส่วนหัวข้อเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำอย่างไร ให้มีเงินออมเพิ่มขึ้น สี่ทริค สี่เทคนิคที่ทำให้เรามีเงินเก็บเพิ่มขึ้นสำหรับคนที่มีรายได้น้อย รายได้น้อยในที่นี้หมายถึงคนที่หาเช้ากินข้าวหาเช้ากินค่ำรับจ้างทั่วไปหรือว่าคนที่มีรายได้หมื่น 12,000หมื่นนิดๆ12,000 13,000 14,000 15,000อย่างเงี้ยถือว่าไม่เยอะนะเงินเดือน15,000ถือว่าไม่เยอะถือว่ายังอยู่ที่รายได้น้อยเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะยิ่งอยู่ในกรุงเทพน่ะ รายจ่ายยิ่งเยอะน้อยไม่ว่าจะเป็นค่ารถค่าห้องค่ากินค่าน้ำค่าไฟ ค่าเดินทางค่ามอไซค์เข้าไปในซอยอีกอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายค่าจิปาถะอะไรของต่างๆเยอะแยะ ไม่อยากจะบรรยายเลยเพราะว่าอันนี้ก็เคยอยู่มาแล้วนะคะ คือเราเคยอยู่จุดนั้นมาแล้วเราก็เลยที่จะ เลือกที่จะอยู่บ้านดีกว่าถ้าอยู่ในเมืองในความคิดของเรานะถ้าอยู่กรุงเทพถ้าอยู่ในเมืองแล้วจะต้องเป็นลูกน้องเขา เราไม่โอเคค่าก็ต้องซื้อบ้านก็ต้องเช่าค่าน้ำค่าไฟเสีย แล้วก็แพงกว่าอยู่บ้านนอกด้วยเพราะว่าอยู่บ้านนอกมันไม่ได้แพงขนาดนั้นถ้าอยู่ที่บ้านแล้วเราเป็นเศรษฐีเรายอมเป็น เศรษฐีอยู่ที่บ้านนอกดีกว่าไปเป็นลูกน้องเขาอยู่ที่กรุงเทพดีกว่า นะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราเป็นเศรษฐีที่บ้านนอกใช่ไหม ถ้าเรารวยอย่างเงี้ยเราอยากจะไปเที่ยวก็ได้อยากจะไปจังหวัดนู้นจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ก็ได้แต่ถ้าเราไม่มีอย่างเงี้ยเราไม่สามารถที่จะไปไหนได้เลยถ้าเราไปอยู่กรุงเทพในฐานะที่ไปเป็นลูกน้องเขาเราก็จะไปเป็นลูกน้องเขาอย่างนั้นแหละเพราะว่าต้องจ่ายค่านู่นค่านั่นค่านี่ใช่ไหม เราก็ ไม่มีเงินที่จะเก็บออมใช่ไหมยิ่งบางคนขี้เกียจอย่างเงี้ยหรือว่าไม่มีวินัยในการออมเงี้ยก็จะอ้างว่า เงินเดือนออกมา15,000บอกว่า ไม่มีเงินออมหรอกเพราะว่าฉันต้องเอาเงินไปจ่ายค่าบ้านค่ารถค่าห้องค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าซื้อของจิปาถะต่างๆค่าเสื้อผ้าเครื่องสำอาง นู่นนี่นั่นเยอะแยะต่างๆมากมายอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเยอะอย่างนั้น แต่อันนี้จะพูดให้ฟัง เผื่อว่าบางคนเปลี่ยนความคิดนะคะเปลี่ยนความคิดตัวเองว่าเราทำยังไงเราถึงจะมีเงินเพิ่มขึ้นก็เห็นไหมคนเพื่อนๆหรือว่าบางคนที่เรารู้จัก เขามีเงินเพิ่มขึ้นใช่ไหมเราก็อยากจะมีเงินเพิ่มขึ้นเหมือนเขาถามว่าทำยังไงเราถึงจะมีเงินเพิ่มขึ้นเรามาฟัง4ทิปข้อนี้เดียวค่ะ4ทิปที่ทำให้เรามีเงินเก็บเพิ่มขึ้นดูข้อที่1ก็คือเก็บก่อนใช้ เก็บก่อนใช้ก็คือเมื่อเราได้เงินรายได้มาไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือว่ารับจ้างทั่วไปเราไปทำอะไรมาก็ตามที่มันเป็นรายได้ของเราอ่ะอันดับแรกเลยเราต้องรักตัวเองเราต้องให้ตัวเองก่อนเก็บก่อนใช้ก่อนนะคะให้ตัวเองก่อนอันดับแรกเก็บก่อนใช้ คำว่าเก็บก่อนใช้นี่หมายความว่า อย่างที่บอกไปทิปแรกนะคะ ทิปแรกว่าอย่าหักโหมก็คือเราเก็บเท่าที่เราไหวเราไหวเท่าไหร่เราก็คือเราเก็บเท่านั้น ไม่ต้องมาทำตามเขาหัก 50 60 70% ไม่ต้องมาทำตามเขาเพราะว่ารายได้ของเรากับเขาไม่เท่ากันบางทีอ่ะเรารายได้ 9,000 เขารายได้ 15,000 อย่างเงี้ยมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วใช่ไหมเราเก็บเท่าที่เราไหวออมให้ตัวเองก่อน นะ ทำให้มันเป็นนิสัยทำให้มันเป็นชีวิตประจำวันว่าวันนี้เรามีเงินออมนะหน้าที่ของเราคือเราจะต้องออมเงินนะทำให้มันเป็นนิสัยเหมือนเราตื่นมาเราต้องล้างหน้าแปรงฟันนะ แล้วมันจะฝังไว้ในจิตใจของเราว่าวันนี้เราต้องออมเงินก่อนไม่ว่าวันนี้เราจะใช้หนี้ใครก็ช่าง ไม่ว่าจะไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรก็ช่างเราต้องได้ออมแหละ ถามว่าออมเท่าไหร่100 บาทไหวไหมไม่ไหว50 50ไม่ไหว30 30ไม่ไหว10 บาท20 บาท5 บาท5 บาทไม่ไหว2 บาทบาทเดียวก็ต้องออมนี่คือทำให้มันเป็นนิสัยก็คือให้ตัวเองก่อน ไม่ว่าจะเป็นหนี้ก็ช่างหนี้ ก็คือบอกตัวเองไว้เลยว่าเราจะเป็นหนี้ใครก็ช่างแต่เราขอที่จะ ให้ตัวเองก่อน เก็บก่อนใช้เสมอบอกตัวเองเลยแล้วมันจะสั่งไว้ในสมองของเรามันก็จะ จำไว้ในสมองของเราว่าเก็บก่อนใช้เสมอต้องรักตัวเองก่อนรักคนอื่นเราเป็นหนี้คนอื่นใช่เราใช้แต่ว่าเราขอเก็บออมให้ตัวเองก่อนหนี้ก็ส่วนหนี้ออมก็ส่วนออมมันไม่ได้เกี่ยวกันเนาะ ส่วนข้อที่2ก็คือแยกบัญชีคำว่าแยกบัญชีก็คือเมื่อเราแยกบัญชีให้เป็นสัดส่วนเนาะ ถ้าเราได้เงินมาอย่างเงี้ยเราจะต้องทำการแยกบัญชีบัญชีนี้ก็คือบัญชีรายรับนะสมมุติเงินเดือนใช่ไหมเจ้านายโอนเงินเดือนให้ก็คือให้เข้าบัญชีนี้นะไม่ต้องไป เอาเงินอื่นนะไปผสมกันมั่วซั่วมลุงตุงนางไม่รู้อะไรเป็นอะไรอย่างเงี้ยบัญชีเงินรายได้ก็คือรายได้รายรับก็คือรายรับบัญชีเอาไว้ใช้จ่ายก็คือแยกไว้ต่างหากบัญชีก็คือบัญชีเงินเก็บก็คือ เก็บไว้ต่างหากเก็บเพื่อที่จะนำเงินเนี่ยไปต่อยอด นำเงินไปต่อยอดยังไงก็คือ บัญชีเงินเก็บก็อาจจะเป็นพวกออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงฝากไว้ในแก๊ปหรือว่าฝากไว้ใน เงินฝากประจำ2 ปีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นพวก เก็บไว้เพื่อที่จะนำไปฝากประกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือนำเงินไปต่อเงินมันมีหลายวิธีเนาะทั้งธนบัตรทั้งเล่นหุ้นเก็บไว้แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำอะไรอย่างเงี้ยอย่างของเราพื้นฐานเบสิกพื้นฐานธรรมดาเอาแบบชาวบ้านเราก่อนก็คือเก็บเงินไว้เล่นสลากธกส.สลากออมสินเนาะ รู้ว่าบางคนนะชอบเล่นหวยใช่ไหมล่ะ ถ้าเราชอบเล่นหวยก็คือ เราจะต้อง ออมสลากของธกส.ก็ได้เพื่อลุ้นเสี่ยงโชครางวัลที่1อันนี้เสียงหมาแทรกเข้ามานะ ไม่รู้ของใครอันนี้ข้อที่2ก็คือแยกบัญชีนะคะข้อที่3ก็คือแบ่งเงินใช้เป็นรายวัน เราต้องกำหนดตัวเองแล้วว่าวันนี้เราจะใช้เงินเท่าไหร่ เราจะต้องกำหนดตัวเองว่าวันนี้เราจะใช้เงิน100 บาทเราจะใช้เงิน50 บาทนะไม่ว่าจะค่าอะไรมาก็แล้วแต่ฉันไม่จ่าย บอกไปเลยว่าฉันไม่จ่ายก็คือบังคับตัวเองเลยวันนี้ฉันใช้เงินแค่50 บาทพอ ส่วนจะจ่ายก็คือจะไปจ่ายพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยสมมติเขามาซื้อรองเท้าอย่างเงี้ย เขามาซื้อรองเท้าเราอยากได้เราไม่เอานะวันนี้เรามีงบแค่50 บาทเราก็กินแค่50 บาทพอเรามีเงินมีงบแค่100เราก็บริหารเงินแค่100 บาทพออันนี้มันจะทำเป็นนิสัย เราใช้เงินแค่เนี้ยวันนี้เราใช้เงินแค่50 บาทนะส่วนอีกส่วนหนึ่งเราเอาไปออมนะอย่างเงี้ยส่วนอีก ส่วนหนึ่งเราเอาไปใช้นี่นะเราแยกเป็นสัดส่วนเลยใช้เงินนะบังคับตัวเองให้ใช้เงินนะคะ แล้วก็ข้อที่4ก็คือเก็บแบงค์50ช่วงนี้ฮิตมากเป็นปีที่ฮิตมากเรื่องของการเก็บแบงค์50นะคะ บางคน ก็จะเก็บแบงค์ใหม่บางคนก็จะเก็บแบงค์ที่แบบว่าเลขสวยบางคนก็จะเก็บแบงค์ที่แบบว่า มันถูกโฉลกกับตัวเองมันถูกชะตาตัวเองเงี้ยแต่ว่าถามพิมพ์ถามเราเนี่ยถามว่าเราเก็บแบงค์ไหนก็คือแบงค์ใหม่เราไม่สนว่าเลขมันจะสวยหรือไม่สวย <laughs> แล้วก็เอ้ยไม่ใช่เก็บแบงค์ใหม่เก็บทุกแบงค์ที่เป็นแบงค์50เดี๋ยวลองดูนะคะเพราะว่าแบงค์50เนี่ยมันเป็น ช่วงนี้เขาคิดทำบ้างเลยแล้วทำแล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นจริงๆไม่เชื่อก็ลองไปดูลองดูนะคะเพราะว่าแบงค์50นะมันเป็นเงินที่แบบว่าไม่เยอะจนเกินไปไม่น้อยจนเกินไปมันอยู่ระหว่างกลางเนาะ100ก็เยอะเกินไปถ้าต่ำกว่านี้ก็น้อยเกินไป50ก็คือพอดีแล้วแบงค์50อ่ะเราไม่ได้เจอมันทุกวันนะไม่เหมือนเงินเหรียญหรือแบงค์20อะไรพวกเนี้ยแบงค์50นานๆเราจะเจอมันทีนึงเพราะฉะนั้นแล้วแบงค์50เนี่ยเราเก็บไว้เราไม่ต้องใช้แล้วเดือนหนึ่งอ่ะเราลองมาแกะดูซิว่า มันจะได้กี่บาทมันจะได้กี่ร้อยมันจะได้กี่พันได้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นแล้วเราจะภูมิใจว่าเออ ฉันก็เก็บได้เหมือนคุณนะเออแล้วคนที่เขารวยเนี่ยก็คือคนเขาเป็น คนที่แบบว่าลำบากมาก่อนก่อนที่เขาจะรวยเขาก็ต้องหาใช่ไหมไม่ใช่เกิดมาพร้อมทรัพย์สมบัติไม่ใช่ ทุกคนเกิดมาตัวเปล่าหมดอันนี้เริ่มจะไปเรื่องธรรมะละ <laughs> เดี๋ยวทุกคนเกิดมาตัวเปล่าหมดไม่มีใครแบบว่าหอบแก้วแหวนเงินทองอะไรมาด้วยมาตัวเปล่าก็ไปตัวเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วเมื่อเราเกิดมาแล้วใช่ไหมเรามีขามีแขนมีมือมีเท้ามีอะไรเหมือนกันหมดใช่ไหมเราก็ต้องสู้เราก็ต้องหาขนาดคนที่เขาไม่มีอ่ะ อย่างคนพิการบางคนอ่ะเขายังสู้เลยอ่ะ คนพิการบางคนเขายังสู้เลยอ่ะ เขาไม่มีแขนแล้วเห็นจำชื่อเขาไม่ได้นะเขาเอาอะไรเอาเท้าวาดไอ้วาดรูปอ่ะ เออเขายังเก่งขนาดนั้นเลยแล้วเรามีแขนมีขามีอวัยวะครบ32เนี่ยทำไมเราจะต้องท้อด้วยอ่ะทุกคนมันมีปัญหาแหละแต่ปัญหามีทางออกแต่เราจะเจอทางออกนั้นไหม เคยได้ยินคำนี้ไหมไม่เลือกงานไม่ยากจน ที่เรายากจนเพราะอะไรเพราะว่าเราเลือกงาน บางส่วนนะบางส่วนเลือกงานส่วนบางส่วน เนี่ยข้ออ้างเยอะว่าไม่มีเงินเก็บ เพราะว่าไม่อยากเก็บไงให้เก็บ50ก็บอกว่ามันน้อยให้เก็บ10บาทก็ว่าโอ๊ยมันน้อยไปเก็บแล้วจะได้อะไร ในเมื่อคุณไม่มีวินัยทางการออมเงินคุณก็คงจะ ไปไหนไม่ได้ก็คงจะอยู่จุดเดิมหรือว่าแย่ลงกว่าเดิม เนาะเพราะว่าเราควรที่จะวางแผนไว้ในการเกษียณด้วยการเกษียณในอนาคตข้างหน้าอายุ60ปีเนี่ยจะต้องสบายแล้วนะ เราจะต้องวางแผนไว้นะคะ อย่างบางคน30-40แล้วใช่ไหมตอนเนี้ย อายุ60ปีเนี่ยจะต้องวางแผนเกษียณไปแล้วจะต้องทำประกันจะต้องทำเงินทำอะไรต่างๆไว้เรียบร้อยแล้ว60ปีฉันจะต้องสบายแล้วนะ60ปีฉันจะต้องแบบ วางทุกอย่างให้เงินทำงานจะไม่ใช้ร่างกายทำงานแล้วอะไรเงี้ยอาจจะไปอยู่ที่วัดอะไรเงี้ยเหมือนอย่างเราคิดไว้เลยว่า60ปีเนี่ยเราจะเกษียณแล้ว จะไม่ทำงานหนักอยากทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่อยากทำแล้วก็ไปอยู่วัด ไปปฏิบัติธรรมชอบแบบนั้นก็คือช่วงนี้ก็คือลำบากหน่อยก็หนักก็เอาเบาก็สู้ หนักก็เอาเบาก็สู้นี่คือทำทุกอย่างเลยนะ นี่ดูข้างหลังนี่ดูข้างหลังนี่อิฐ ไม่ได้เป็นคนก่อหรอกแต่ว่าเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าอะไรกรรมกร เราจะต้องทำทุกอย่างอย่าอายทำนะทำหน้าหนาๆเข้าไว้ทำหน้าใหญ่ๆทำหน้าบานๆทำหน้าหนา หน้าด้านๆเข้าไว้ อย่าอายคนเงี้ยเก็บขยะก็อย่าอาย นะมันเป็นอาชีพของเรามันเป็นสิ่งที่เราทำแล้วสุจริตงานอะไรก็ตาม ที่ทำแล้วสุจริตทำ คนรวยคือคนที่แบบว่า มีเงินเก็บมีเงิน เงินเนี่ยมีไว้เก็บมีไว้ใช้ไม่ได้มีไว้ดูนะ ไม่ได้มีไว้ดูแต่ว่ามีไว้ใช้ตอนเกษียณ หมดก็คือหมด แต่ หมดก็คือหมดนี่หมายถึงว่าเผื่อไว้เผื่อใช้จ่ายเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่ถึงตรงนั้นหรือเปล่าเราก็เผื่อไว้ นะคะตอนนั้นเราก็ประมาณ ตอนนี้ก็ นะคะนี่เทคนิคที่ทำให้เรามีรายได้เพิ่มข้อ1ก็คือเก็บก่อนใช้อย่าลืมนะเก็บก่อนใช้ไม่ว่าจะมีหนี้สินอะไรก็ตามให้เก็บเงินก่อนใช้นะคะส่วนข้อที่2ก็คือแยกบัญชีแยกบัญชีเป็นสัดส่วนแยกเงินเป็นสัดส่วนนะอันนี้บัญชีไว้เก็บนะไว้ลงทุนนะไว้ใช้นะไว้ใช้หนี้นะไม่เกี่ยวกันอย่าเอามาใช้กันมั่วซั่วไปหมดโอนเงินไปโอนเงินมามั่วซั่วไปหมดไม่เอานะคะแล้วก็จะมีอีกคลิปหนึ่งจะทำเป็นคลิป ไม่ใส่บัญชีละแต่ว่าใส่ในกระปุกออมสินก่อนที่จะเอาไปใส่ในบัญชีเดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งขึ้นมานะคะอันนี้ต้องฝากติดตามด้วย ส่วนเรื่องข้อที่3ก็คือแยกเงินเป็นรายวันก็คือกำหนดตัวเองเลยว่าวันนี้เราจะ ใช้เงินเท่าไหร่100นะเราจะใช้เงิน50บาทนะเราใช้เงิน40บาทเราใช้เงิน20บาทคือมันไม่ได้มากมายอะไรเลยที่วิมพูดเนี่ยก็คือเป็นพื้นฐานเบสิกพื้นฐานง่ายๆเลยไม่ได้พูดเรื่องหุ้นเรื่องอะไรเลยเป็นพื้นฐานของคนที่แบบว่าไม่มีระเบียบวินัยให้เขาอ่ะมามีระเบียบวินัยในการออมเงินในการเก็บเงินนะคะ ถ้าเขาฟังแล้วก็จะเกิดมีแรงบันดาลใจในการที่จะทำ นะคะ ส่วนข้อสุดท้ายข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เลย ข้อสุดท้ายก็คือแบงค์50เราไม่ได้เจอมันทุกวัน นานๆเราเจอมันทีนึง ถ้าเราเจอมันเราเก็บไว้เลย แล้วเดือนหนึ่งเรามาเปิดดูว่าเราได้เท่าไหร่ เราได้เท่าไหร่แล้วเราก็เอาเงินส่วนนั้นไปใส่ธนาคารได้เลย เพื่อที่จะนำเงินนะไปต่อเงิน คุณจะเอาไปทำอะไรก็ได้ จะเอาไปฝากประจำก็ได้ หรือจะเอาไปเล่นหุ้นก็ได้ ไปใส่สลากก็ได้ ไปซื้อธนบัตรธนทรัพย์อะไรแล้วแต่สังหาริมทรัพย์แล้วแต่ถ้ามีเงินเยอะนะ <laughs> อันนั้นก็แล้วแต่ส่วนคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะทำคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวจะทำตาม step ตามขั้นตอนนะคะเอาพื้นฐาน basic เลยพื้นฐานง่ายที่แบบว่าใครๆก็ทำได้แต่อยู่ที่ว่าเขาจะทำหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย